เดี๋ยวนะไงการกินหมากเนี่ยต้องใช้อะไร
ต้องใช้มือค่ะ
นี่
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอันนี้คืออะไร
มือไม่ปาก
อันนี้ พยม
พยอมคือ
ต้น ไอ้ หมากไอ้พยม
หมากพยอม
เปลือกต้น
เออ
มันเป็น
พยอมก็บอกไปสิงงงงแล้วเราก็ถ่ายวิดีโอก็งง
ต้นพยม เออ
ไม่ต้นพยอม คือเอามาจากไหน
พยอมคือแม่อากาศไง
โอ้แต่แต่ก่อนมีบ้านเราสมัยไม่มีหรอก
มันเป็นต้นแบบไหนคือมันต้องใส่กับหมากนี่
เออ
อ่านะครับนี่คือ
เออ
เฮ้ยมึงไปไหนวะ
อันนี้อันนี้ในในในครกในครกครกหมากมีอะไรบ้าง
การพฤกการพฤก มีการพฤก
กาละพึก
แล้วก็เออเปลือกขยอม
แล้วก็
มีอะไรอีก
แล้วก็โคกฉัน
กระปูน
กระปูนกระปูนคือปูนขาว
ปูตาอะไรนกอินทรีบอก
ปูนขาวกับพลู
ปูน ชาพูนี่คือชาพูหรือใบพู
ใบพลู
ใบพูแล้วก็มี
เออ
ไอ เม็ดหมากเนาะไอ
เออ
อะไรกันนะ เนื้อหมาก
แล้วก็มีมีไข่จิ้งจกอยู่ข้างในด้วย
ก็หมาก
อ่า
เขาไม่ให้สุภาพ
เออ
ออกสื่อ
ไข่จิ้งจก
หมาก กะกะ กระพฤก แล้วก็เปลือกพยอม
กินแล้วฉันมีความ
และพลูใบพล
กินแล้วฉันมีความรู้สึกไงบอกว่ากินแล้วฉันรู้สึกไง
ู
อ่าคราวนี้ต่อไปก็ต้องมาตำ
ตำ
โอเคเดี๋ยวตำ ช่วงรอนะผมตำนะครับ
ได้ยัง
เนี่ยแหละเด็กน้อยสมัยก่อนไม่เคยรู้จักการกินหมาก อันนี้แบบคร่าวๆก่อนนะครับ คราวนี้เรามาตำแล้วนะครับ
เอาตำแล้ว
ต้องอุ่นให้มันร้อน อะไรเนี่ย
อันนี้ก็ เป็นครกอะไรไหมครับก็เป็นไอ้ดอกน็อตนี่แหละครับ
ฮะ ไม่แล้ว
แต่คราวนี้ตำให้ละเอียด
ได้ไปเลย แล้วมันกินหมดอ่ะกิน
อันนี้ผมบอกตรงว่าหากินยากนะครับคนกินหมากที่เป็นดั้งเดิมเลยอะ
ตก
คนแก่อย่างนี้แหละ
แกกินมาตั้งแต่ สมัยเราห้ายังอยู่ อย่างนี้
คือตั้งแต่ยายนี่เนาะแล้วก็ตำแล้วก็ ป้อน <laughs> แต่ไม่เคยรู้เลยว่าผสมอะไรบ้าง
จริงๆเนี่ยมันต้องมี
อ่าเดี๋ยวรอมันแหลกก่อนนะ
มันต้อง
อ่าโอเคอันนี้ตามเสร็จแล้วนะครับคราวนี้คือจะจะเข้าปากแล้วนะครับ อ่า
ว้าย
อันนี้คือตามแล้วใส่ปากเลยนะครับต่อไป
ทำไมไม่เอาช้อนส้อมดีล่ะคุณนาย
ตอนไปเป็นวิธีไงครับ หรือว่าเคี้ยวเฉยๆก่อน
ก็ใส่ใส่ยาเส้นหมด
อ๋ออันนี้อันนี้คือเดี๋ยวนะครับอะไรนี่คือ
แล้วครึ่ง
แต่ฟันดีแล้ว
ยาเส้น
แม่งก็ไม่กล้ายุ่งเลยเว้ยพูดถึงนะแต่มันดำเลย
อ๋อนี่คือยาเส้นก็คือยาสูบแหละครับที่มาขายตามตลาดทั่วไปนะครับ
จริงนะ ฟันมันดำแต่แม่งไม่กล้ายุ่ง
อืม
อ่านี่ก็ต้องเคี้ยวยาเส้นไปด้วย
เอาเหน็บเอาเหน็บ
เอาเหน็บ
อืม
เหน็บยาเส้นนะครับ
เหน็บเพื่ออะไร
เพื่อให้มาถาม
อ๋อเหน็บยาเส้นอ่ะเหน็บยาเส้นเพื่ออะไรครับนั่นไง
ก็ ให้ มัน
มันอันไหน
มันยังไงครับ
มาดูพี่
มัน แบบว่ามันคลายเครียด
หยิบยาเส้นให้ใครเครียด
เครียดหนัก
อืม
หมายถึงว่าไม่ให้ไม่ให้ติดฟันหรือยังไงครับ
กว่าเดิม
อืมเราคือฟัง
อ๋อ แล้วมีอะไรต่อไหมครับ
ไม่มีเครื่อง
โอเคอันนี้ตอนนี้เคี้ยวเดี๋ยวมาถามต่อว่าเคี้ยวนานเท่าไหร่ครับในการบ้วนแต่ละครั้ง
งาน
นานถึงชั่วโมงไหมครับ
มอง กว่าง
ชั่วโมงกว่า
มองกว่างอืม
ยังไม่ถึงชั่วโมงเลยบวชเนี่ย
อ๋อแล้วถ้า กินกิน แล้วถ้ากินกินช่วงครึ่งชั่วโมงเนี่ยแล้วมีคนเรียกกินเบียร์นี่จะคายไหม
อืม
แบบว่า กินเคี้ยวไปครึ่งชั่วโมงแล้วมีคนเรียกกินเบียร์เนี่ย จะคายไหมไม่คายนะครับ โอเคครับ
อ่าฮะ
อ๋อแต่เห็นผมป้าสวัสดิ์คายไป
อืม
บอกว่าเคี้ยวมาแล้วครึ่งชั่วโมง
ถ้าตอนเช้าเช้าไม่แน่
อันนี้จะคายตอนเป็นชั่วโมงเลยใช่ไหมครับอ่าอ่านี่ผมถามจากใจตรงเลยว่าการเคี้ยวหมากมันคือเป็นยังไงครับเหมือนการกิน
ว่า จะสอนธรรมชาติแล้วสอนสอนแม่นะ เหมือนกันเลยว่า สอนเรื่องการ
ดูดบุหรี่เหมือนการดูดบุหรี่
อ๋อ
อืม
เหมือนการบุหรี่ทำให้เพลินๆใช่ไหมฮะอ๋อเอาครับ